อีกแล้วเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างแจนจังอืม
เออไปให้กำลังใจ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจยังไงบ้าง
พี่พี่ทุกที่เลย
ก็ไปค่ะถ้ามีเวลาว่างถ้าเราไม่มีงานอะไรเงี้ยเราก็ไปด้วยตลอดเลยค่ะเพราะว่าอยู่บ้านกลัวผีค่ะ
อืม อืม
<chuckles>
พี่ปูไม่ได้มีบังคับให้เราไปใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไปเองเลย
ใช่จนจนเราต้องถามว่า อยากให้ไปไหมจนบางครั้งก็แบบกลัวเขาเบื่ออะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะ
เออ อื ม พี่ปูมีการแบบว่า
รู้ว่าไงบ้างคะ
ขอน้องไปหรือเปล่าหรือว่า
ไม่จริงๆกูเออเราไปเล่นคอนเสิร์ตมันคอนเสิร์ตเนี่ยมันเหมือนวันเป็นวันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
บางทีอะบางทีมันก็ติดกันเลยมันก็กลัวกลัวเขาเบื่อบ้างเหมือนกันเพราะว่า บางร้านมันไม่ได้สภาพเหมือนกันทุกๆร้านไปบางร้านมันก็ไม่มีที่พักนักดนตรี
อ่า
อ่า
แบบดีๆมันไม่ได้มี
อาจจะลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับบางที่ก็เป็นเล้า
อืม
บางที่ก็มีสาวๆอะเต้น
อยากไปบาร์โฮส
บางโฮสก็ไปไปไป
ก็มีเคยไปน้องไปทำอะไรบ้างฮะ
น้องไปทำอะไรที่บาร์โฮสเลย
ไปยืนส่องอยู่อย่างเงี้ย
ไป ไม่ได้มองไม่ได้มองพูดแล้วใช่ไหม
<laughs> เออ
มองอยู่
เออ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 
นี่
อย่างเวลาว่างๆเราทำอะไรตอนที่แบบรอพี่ปู
ตอนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่ตอนที่ไปคอนเสิร์ตด้วยกันไง
ตอนที่คอนเสิร์ต
อ๋อช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
<laughs> แบบฆ่าเวลา
ก็เวลา
ก็จะมีแบบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเริ่มเรียนไอ้พวกการตลาดอะไรอย่างงี้ไปด้วยไว้
อืม
support เขาอะไร
อืม
เออ
อ่ะแล้วแล้วอย่างวันไหนที่ไม่ได้ไปเชียร์อย่างเงี้ยเราอยู่บ้านเรารู้สึกยังไงบ้างคิดถึงไหมหรือเอ้ยอยากไป
ก็ถ้า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะจะอยู่บ้านเฉพาะวันที่เราไม่สบาย แค่นั้นเลย
ส่วนใหญ่ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ
อยากไปด้วยกันตลอด
ส่วนใหญ่ก็จะไปด้วยกัน
ไปจะง่วงแค่ไหนก็ไปเรื่องลงคอนเสิร์ตมาลงจากเวทีมาปั๊บเห็นหลับอยู่ทุกที
หลับ เราจะมีหมอนผ้าห่มพร้อมของ
หลับอยู่ในห้อง
อย่างเพื่อนๆในวงเขาแซวกันบ้างไหมครับพี่ปูแบบว่าเพื่อนๆในวงเนี่ยแซวกันบ้างไหม
เรา
ไม่มีมีแต่ถามว่าอ้าววันนี้ไม่มาเหรอ
อ๋อ
อ๋อก็คือแบบว่าวันไหนที่ไม่
เพราะว่าไปบ่อยใช่ไหมครับ
เจอ
มาคือมันจะเป็นเรื่องแปลกเรื่องแปลก
ใช่มันจะแปลกใช่มันจะแปลก
อืม
พวกพวกพี่ๆก็ชอบเขาชอบแกล้งชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเขาชอบคุย
หนูชอบแกล้งพ่อต่อ มือเบสมือเบส
อืม <laughs> ตลอดเลยนะ
ตอนนี้ก็คือสนิทกับพี่ๆในวง
สนิทหนูหนูพูดได้ไหมว่าสนิทแต่เขาไม่รู้ว่าสนิทกับหนูหรือเปล่า
แต่เราสนิทกับเขา
แต่เราสนิทกับเขา
เรียกได้ว่าสนิทครับเพราะว่ามันก็ก็ไปด้วยกันบ่อยๆอะครับไม่ว่าจะไปในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ไปนะถ้า
เออ
ก็จะผูกพัน
ถ้าเป็น ใช่ครับ
ล่าสุด cancel งานตัวเองเพื่อไปกับเขาค่ะ
เอาเอา
เออตบมือ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า เรา
เพราะเรารักเขา
โอ้
เออ
ตอนนี้แบบว่าว่าปีครึ่งแล้วเออต้องมีอะไรปรับจูนกันอีกไหมคะสำหรับคู่เรา
เออ
ก็จะมีความต้องการหลายๆอย่างนะครับเพราะเอ่อในในในบางเรื่องนะในบางเรื่องที่เขายังต้องการออกไป อย่างเดินห้างเงี้ย
อ่า
คือพี่ถ้าเผื่อถ้าถ้าสมมติว่าเดินไปแล้วไม่ซื้ออะไรเนี่ยไม่เดินแน่ๆต้องไปคิดก่อนว่าจะไปเพื่ออะไรแล้วหยิบของสิ่งนั้นเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลยแต่อันนี้ว่า
เออ
จะเดินเรื่อย
ทำไม อาจจะเดินเรื่อยๆจำเป็นต้องเดินเที่ยวเอ้ยจำเป็นต้องไปซื้อของไหมไม่จำเป็นต้องเดินเที่ยวได้ได้เขาแต่เขาชอบ
อ่า
ก็ไหนก็
แต่เราก็ตามใจเขาตลอดใช่ไหมครับพี่ปู
ไปได้ ไปได้ครับไปได้
มีดุมีอะไรเขาไหม
ห้างเล็กๆครับอย่างอีเกียอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ พี่ปูมีดุไหมจันจังแบบว่าเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยตามใจทุกอย่าง
ไม่ดุ ค่ะ
ชอบเลยอย่างเงี้ยชอบคนตามใจ
ฟ้าอะไรพ่อ
ฟ้า
<laughs> ฟ้ามาแล้ว
ฟ้า
ฟ้า
ก็
รักพ่อ
เอออย่างล่าสุดมีการแซวกันเป็นลาบูบู
เวลาบูบูลาบูตัวนี้นะกอด
ใส่หมวกใส่หมวก
เออ แต่ลาบูบูเป็นยังไง
เออ
เออตัว secret เลยไหมฮะพี่ปูแบบนี้ secret เลยไหมฮะ
อะไรครับ secret นะครับ secret ในที่นี้คือถึงที่แล้วค่อยตื่น
เออ
<laughs> นอนตลอดเวลา
พิเศษยังไง ลาบูบูตัวนี้พิเศษยังไงพี่ปู
จริงๆการไปการไปเมืองนอกอะครับการไปไปเที่ยวยุโรปอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่แบบสุขสบายอย่างเดียวมันเหนื่อยด้วยมันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่เขาก็ก็โอเคเขาก็ทนได้แล้วก็บางทีมันต้องลากกระเป๋าเองนะ
ฮะ เออ อืม
จากโรงแรมไปไปสถานีรถไฟหรือจากโรงแรมไปขึ้นรถที่ใดที่หนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆอะ
อืม
มันไกลแล้วอีกอย่างมันหนาวบางที่หนาวและฝน ก็ต้องนั่นนะฮะก็ต้องแบบว่าลุยๆกันไปแต่มันก็พอมันสำเร็จพอมันพอมันผ่านมาได้มันสนุก
อืม
มันก็นี่มันเป็น mission ผ่าน
เออ
mission นั้นได้
งานเยอะขนาดนี้แบ่งเวลาไปเที่ยวบ่อยไหมฮะพี่ปู
จริงๆอ่ะการไปการไปทำงานของพี่อ่ะถ้าสมมติมันมีวันว่างทั้งสองวันคือเที่ยว
เออ
การไปเที่ยวได้
ต่อ ใช่ก็เที่ยวก็เที่ยวต่อ
ไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยเลย
ใช่ครับอย่างไปไปยุโรปนี่ก็ไปไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยใช่
อ่า อย่างตัวเขาก็ชอบเลยทีนี้
ชอบมีเวลาระหว่างวันที่ไม่ได้ทำงานก็ช็อปอย่างเดียว
<laughs> เออสายช็อปตัวจริง
ไม่จริงไม่จริงแค่กดใส่ตะกร้าเฉยๆ
เออเรามีอะไรแก้ต่างไหมแบบว่าสิ่งที่เขาพูด
ไม่มี
เฮ้ย
<laughs> ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ช้อปปิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ช็อปช็อปครับส่วนใหญ่
ชอบยืมโทรศัพท์ด้วย
เออ
ยืมมาโอนตังค์
<laughs>
<laughs>
จริงเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปโอนเสร็จเสร็จเรียบร้อยไม่มีการไม่ต้องขอรุ่นนี้ไม่ต้องขอละโอนเองเลย
เออ
แบบนี้พี่ปูต้องคุมงบไหมคะ
<laughs> อะไรนะครับ
ต้องมีคุมงบให้ไหมคะแบบว่าเออ
ก็เอาเข้าจริงๆของมันก็ไม่ได้ราคาสูงมากเขาไม่ได้แบบแบรนด์เนมอะไรของมากเป็นของที่ชอบของที่ต้องใช้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยไม่ต้องคุมงบอะไร
ก็เลยแบบอนุญาตเต็มที่
ก็ก็เต็มที่เท่าที่หาได้นะ
ก็คือก็คือกลับไปเตรียมกดเตรียมกดเพิ่มแล้วนะเพราะว่าเต็มที่พี่ปูบอก
โชคดีที่ส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นสิ่งที่มันมาใช้ด้วยกันได้นะ
อืม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อของใช้ส่วนตัว
<laughs> เออ
ชอบซื้อมาก
ยาสีฟันยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ ก็ซื้อต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือว่าของแต่งบ้านซึ่งมัน
เออ เออ
ซึ่งมันมันใช้ร่วมกันได้
แล้วเราก็ห้ามไม่ได้ด้วยของพวกนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เห็นต้องเห็นดีเห็นงามครับ
พี่ปูอย่างความรักตอนนี้ก็เข้าปีกว่าแล้วเนาะเราสองสองได้เรียนรู้อะไรกันไปแล้วบ้าง
<laughs> สองละ ก็รู้จากนิสัยใจคอกัน
อืม
ค่อนข้างละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็เวลาโกรธต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อยๆละเอียดอ่อนมากขึ้นจากตอนแรกคือเราก็ยังใบ้ๆกันอยู่นะฮะเพราะว่า
เราเคยกดกันด้วยเหรอ
<laughs> มีงงมีงอนเราอ่านสีหน้าได้สมัยก่อนมันก็คงแบบ เราไม่รู้อะครับว่าอาการนี้มันคืออะไรแต่ณณปัจจุบันมันค่อนข้างที่ละละเอียดขึ้น
แบบ แต่ว่าลูกคู่เราเหมือนจะไม่ค่อยทะเลาะกันเลยนะคะพี่ปูเแบบตามใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ค่อยมีเพราะเราตามใจไงก็เลยไม่มีทะเลาะถ้าเราไม่ตามใจเนี่ยทะเลาะแน่
อันนี้ก็คือเคล็ดเคล็ดเคล็ดลับหรือเปล่าเคล็ดลับเคล็ดลับให้รักยั่งยืนก็คือตามใจอย่างเดียวเลย
ไม่จริงไม่จริง
ๆใช่ถ้า เอาเอาเข้าจริงอ่ะในวันที่ผม ไม่ทำงาน
อืม
แล้วพอไม่ไหวอย่างเงี้ยพออะไรเงี้ยมันก็จะสลับกันนะเขาก็ต้องดูแลเราเพราะว่าบางทีเราเหนื่อย เหนื่อยเกินไปแล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะลุกขึ้นมาหาข้าวหาปลาอะไรให้กินก็ก็จะเป็นเขาก็ต้องสลับสลับกันไป
อ่า งอนหนักกันแค่ไหนอะที่แบบเคยงอนกันมีไหมฮะหนักหนัก
ไม่มีอะไร
มีแค่อย่าปล่อยให้หนูหิวข้าว
หิวจัง
แค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องหิวข้าว
โมโห โมโห
โอ้เป็นคน
โมโห
หิวแรงนะ
โมโห
หิว
แรงนะ
หิว พอกินเสร็จป๊าป๊า
เออก็เหมือนเดิมกลับมาปกติ
เหมือนเดิม
มีงาน
แต่เขาไม่ค่อยขี้งอนค่ะเขาไม่ค่อยโกรธไม่
อืม
ไม่ค่อยเออ
ไม่มีเลยน้อยมากใช่ไหม
ใจดีเป็นคนใจดีมาก
อืม โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับครับ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ ให้น้องสิครับ